เอาจริงๆนะ เป็นหนึ่ง อี พี ที่ตั้งแต่ทำมา love ที่สุด เอาหัวเป็นประกันว่าอร่อยมากจริงๆ วันนี้ฉันมากินจิ๊นทอดป้าตือจ้า มันต้องกินอะไรป้า ไก่ทอดเจ็ดสิบบาท หมูสามชั้นทอดเจ็ดสิบบาท ไส้อั่วย่างหกสิบค่ะ
เวลาเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟมาเป็นถาดอย่างนี้
โอ้ มันน่ากินมากเลยอะ ดูไก่ทอดดิ
อย่างไก่ไก่กับหมูเนี่ย
ค่ะ
เราไปเรียนทอดแต่ทั้งหมดเนี้ยเรา sourcing มาจากของที่เราชอบ
อ่ะ ค่ะ
ตามที่ต่างๆภาคเหนือแล้วมารวมกัน
อ๋อ ก็คือรสชาติมันก็เป็นดั้งเดิมเนอะ
ใช่
มัน original ไข่ต้มมันจะอะไรขนาดนั้น
ใช่ ยิง เจาะเงี้ยนี่
อุ้ย ดู
ต้มแบบ
โซเดียมน้อยนะคะ
โซเดียมน้อยเป็นโซเดียมน้อย
ราดได้ไม่ต้องกลัว
อันนี้เอาเธอเอาช้อนเอาช้อนไงมา
ค่ะ อุ้ย
อย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้เราก็ใส่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อน อ้าวหนึ่งสองสามแกอันนี้ไม่เท่าไหร่นะอ่ะล้างปากด้วยอันนี้
ป้ามัน ป้าบ้าบออ่ะป้า
มันคือแบบไม่มันไงแก
อืมโอ้ยพริกหนุ่มอร่อยมาก มาก มาก
แกแกต้องพลาดอันนี้ไม่ได้อันนี้คือหมูทอดนะ
โอเค
นี่
มืออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ควักมืออย่างนี้
มันก็ต้องมีข้าวเหนียวด้วย คุณปากเนาะเนี่ยขอบคุณชีวิตเนี่ยได้มากินอะไรแบบเนี้ย อร่อยมาก พวกหล่อน
คะ
คืนนี้ฉันอยากกินต้มยำเธอดูซิว่าฉันต้องซื้อผักอะไรบ้าง
ได้ ขิงแน่ๆต้องมีขิง
ขิงเหรอ
มีเปล่า
มีขิงไหมคะขิงค่ะ
ค่ะมีค่ะ
ขิงค่ะ ยำอะไร ฉันบอกฉันจะกินต้มยำ แล้วอะไรอยู่ในยำบ้างล่ะ
นั่นน่ะสิทำไมไม่บอกล่ะ
เออ <laughs> วันนี้นะจ๊ะ ฉันไม่ได้มาซื้อผักเฉยๆค่ะ คือจริงๆแล้วข้างๆร้านนี้มันคืออะไรรู้ไหมทุกคน มันคือจิ๊นทอดป้าตือจ้า เอาหนีกล้องอีกแล้ว
เหมือนว่า
ป้าเหรอ
ป้าไหม
บุกป้าเลยดีกว่า ป้า โอ้คนเยอะๆมาก
มา เดินทางมาจากเซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะป้าตือ
มาวันนี้ <laughs> ขอสารภาพว่าวันนี้เป็นแบบว่านางวิ่ง
นางวิ่ง
ยังวิ่งอยู่เหรอทุกวันเนี้ย
แกวันนี้วิ่งไปสี่งานงานนี้งานที่ห้าโอ้
จริงเหรอ ขอบคุณที่มาให้หนูนะ
คือเลยเลย late ไปแบบว่าครึ่งชั่วโมง
จอยมากไม่มีปัญหาหนูก็นั่งรอ
โอ้ยจอยมาก
late ไหมอะ
อยู่บนรถ
late late ป่ะ
ไม่ไม่เลยไม่เลยป้าตือ
ไม่เลทเลย
late ไปครึ่งชั่วโมง
สบายมาก
ฝนฟ้าฝนแบบ
sorry
ฟ้าฝนมันใช่
ต้อนรับสุดๆพรมน้ำมนต์สุด
ขอบคุณมากๆนะคะให้มาทาน
ๆวันนี้มาที่นี่ต้องอะไรบ้างคะป้าตือต้องโดนอะไรบ้าง
ต้องโดนอะไรบ้างมันต้องมีอะไรเมนูอะไรบ้างที่ต้องกิน
เนี่ยแอร์แอร์ดูสิเมนูราคาเนี่ย
ไก่ทอดเจ็ดสิบบาทหมูสามชั้น
ราคาดีมาก
ทอดเจ็ดสิบบาท ไส้อั่วย่างหกสิบ มันต้องกินอะไรป้า อ่ะไปดูหน้าร้านหน่อยดูหน้าร้านหน่อย
แกค่อยๆเดินระวังหลาน
โอ้ก็คือเข้าเข้ามาในร้านเลย
ใช่
อ๋อเธอร้านเขาคือคือคือตรงนี้เหรอ
ใช่ ตรงนี้แค่นี้เอง
อ้าว ฉันนึกว่าแบบเป็นร้านแบบโน่นนี่นั่น
no ร้านฉันอยู่ในตลาดจ้ะ
Oh my god amazing มาก
ร้านฉันอยู่ในตลาดจ้ะ
อุ้ย น้ำพริกหนุ่ม น่ากินมากเลยแอบบ้านน้ำพริกหนุ่มมาก
น้ำพริกหนุ่มไข่ต้ม
นี่คือไข่ต้ม
แล้วก็อันนี้คือน้ำพริกอ่อง
อ่ะ
อุ้ยน้ำพริกอ่องจะหมดแล้วเหรอ
นี่ไม่ออก จะหมดแล้ว
เอาเอามาเพิ่ม น้ำพริกอ่องจะหมดแล้วทำไมมันหมดเร็ววะวันเนี้ย
เอามาหมดเร็ว คนเขารอเยอะขนาดนี้ วันหนึ่งกี่โต๊ะอ่ะป้า
อุ้ยเยอะเหมือนกันเป็นร้อย
แล้วเขาต้องโทรมาจองหรือเขาต้องยังไง
ไม่ไม่ทุกคนต้องมาเข้าคิว
เขามาคิวแล้วก็ต่อ นี่คือนี่คือตรงนี้
ใช่ ครับพี่เข้าคิว
ตรงนี้
พี่คิวที่เท่าไหร่นะพี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมาตั้งแต่กี่โมงคะ
ห้าโมง
ห้าโมง จริงปะเนี่ยโห
ก็รอชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
แต่นี่ก็นานแล้วเนี่ย กินเยอะกินกินนานนะเนี่ย
ได้กินตอนทุ่มใช่ปะ
เอาห้าโมงกินตอนทุ่มหนึ่ง
เขามาเดินเล่นของเขาไปแต่ถ้าเขาบอกว่าเขากินทุ่มหนึ่งเขาก็จะมาประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่ง
ตายแล้ว อ๋อคือคือมีบัตรคิว
ใช่ ที่นี่มีแจกบัตรคิว
แล้วเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดทุ่มหนึ่งถึงแบบว่าเที่ยงคืน
อ๋อ ก็คนก็จะมารอกันก่อน
ใช่
คิดยังไงอยู่เฉยๆมาเปิดอย่างเงี้ย
นี่ไงน่ากินไหมนะ
น่ากิน น่ากินมาก
ก็ อยากกินไง ก็อยากกินแล้วก็แบบคือเป็นคนชอบกินอ่ะ พี่ได้อาหารครบแล้วยังคะ
ต้องกินอะไรคะหมูยอ
หมูยอ
หมูยอคือ number one นี่เคยมากี่รอบแล้วคะ ครั้งแรกสมคำล่ำลือไหมคะ บอกป้าความบอกความจริงเขาไป <laughs> บอกป้าไปค่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อย ป้า หนูจะมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ
ว่า ค่ะ
แต่ป้าหม้อแปลงระเบิดอะ
หม้อแปลงระเบิดข้างหลังบ้านไงหลังบ้านหลังท้ายซอย
ใช่ ของแรงมากเลยนะ
คือหม้อแปลงระเบิดใช่
ตั้งมาต้องส่งรอบเป็นเดือนนะ แล้วก็ไปยืนดูเขากิน
แล้ว แล้วหม้อแปลงหม้อแปลงระเบิดแล้วก็แต่มันก็ซ่อมวันเดียวก็เสร็จ แต่ว่าวันนั้นวันนั้นคืนนั้นจริงๆเราไม่ได้ปิดนะคืนนั้นพอหม้อแปลงระเบิดปั๊บ
อ่า
อย่าบอกว่าจุดเทียนนะป้า
เราก็ จุดเทียนเราเอาเทียนโจมาโลนมาจุดในนี้
เทียนโจมาโลน
จบมาโลน
นี่ไงวันนั้นถ้าฉันมาฉันได้จุ๊บเทียนโจมาโลนกลับบ้าน
คือเทียนมันหาไม่ทันก็เลยเอาเทียนโจมาโลนที่บ้านมาจุด
โอ้โหหอมเลยคราวนี้
คือราคาดีมาก น่ารักมาก ๆ เลยทำอย่างเงี้ยแล้วกำไรไปอยู่ไหนอะป้า มีกำไรไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ไม่เคยไม่เคยไม่ได้จอยคือเราได้เราได้กินแต่ว่า
มัน enjoy เนอะมัน enjoy ในการทำอย่างงี้
point ของเราคือเราอยากให้คนกินของอร่อยแล้วก็
ค่ะราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยาคือคนเอเวอเรสต์คนกินทุกคนเนี่ยคนละร้อยกว่าบาท
ค่ะ หัวละร้อยกว่าบาท
ใช่
ดีมาก เพราะปกตินะ ถ้าไปที่อื่นนะ น้ำพริกหนุ่มชุดผักต้มชุดหนึ่งก็เป็นร้อยแล้ว มีสามสิบบาท ไก่ทอดชิ้นเบ้อเริ่มอย่างเงี้ย
นี่อันนี้เหมือนเรียกเหมือนเรียกฉันมาด่าเนาะรายการนี้เนาะ ไงก็มาเป็นถาดอย่างนี้ไงเนี่ยเวลามา
มามามาเลยมาทางถาดเลยค่ะ
เวลาเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟมาเป็นถาดอย่างนี้
เออมันน่ากินมากเลยอะ
ร้อนมั้ย
ร้อนๆเลยอุ๊ยร้อนๆเลย ดูไก่ทอดดิ บ้าบอมากท้องอยู่เนี่ยอยากกินน้ำพริกหนุ่มมากแล้วหาน้ำพริกหนุ่มที่มันแบบ
อ่ะ อ่ะ
โดนๆที่แบบมาจากเชียงใหม่อะไม่ค่อยเจอบางเจ้าก็แบบเผ็ดไปรสชาติโดด
เราอยากจะบอกว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วแบบอย่างไก่ไก่กับหมูเนี่ย
ค่ะ
เราไปเรียนทอดแต่ทั้งหมดเนี้ยเรา sourcing มาจากของที่เราชอบ
อ่ะ ค่ะ
ตามที่ต่างๆภาคเหนือแล้วมารวมกันไข่นี่เราก็ต้มปลาทูนี่ก็มาจากแม่กลอง
อ๋อ ค่ะ อ๋อปลาทูแม่กลอง
อันนี้ก็คือให้เชฟเอที่เป็น landlord เนี่ย
ค่ะ
เขาแบบเชฟเอเขาก็แบบแม่เขาเป็นคนเชียงใหม่เขาเลยทำให้
ทำออกมาก็คือรสชาติมันก็เป็นดั้งเดิมเนอะเป็น original
ใช่ ใช่ คือมันเป็นรสดั้งเดิมที่แบบว่าทุกคนกินได้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า sourcing ที่แบบว่าเราชอบเราก็กินเอง
อ่ะสอดแอร์หน่อยป้า
นี่เดี๋ยวฉันจะ วิธีกินนะคืออย่างนี้เอาเธอหยิบ น้ำปลามา
น้ำป้า
น้ำปลาต้องฝาสีชมพู
ต้องฝาสีชมพูอย่างนี้
นี่แล้วนี่นะเจาะอย่างงี้ นี่
หุย
ตายห่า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 
ดู บ้าบอเราเข้าใจร้านที่บอกว่าไข่อร่อยที่สุดอร่อยมากๆคือ คือยังไง
นี่แหละ
โซเดียมน้อยนะคะ
โซเดียมน้อยเป็นโซเดียมน้อย
ราดได้ไม่ต้องกลัว
นี่แล้วจะบอกว่ามันกินอย่างนี้
อ่ะ
เอาวิธีการ อ่ะอันนี้นะง่ายๆเลย
อยากได้เยิ้มๆอ่ะ นั่นแหละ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 ป้า
อันนี้เอาเธอเอาช้อนเอาช้อนไงมา
ค่ะ อย่างนี้เลยทั้งชิ้นเลยอย่างนี้เลย
ใช่แล้วเธอตักอันนี้ใส่เข้าไป
อุ้ย
อย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้เลยอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ใช่แล้วเราตักอย่างนี้ใส่เข้าไปใช่ป่ะ
ไม่คำใหญ่ไปไหมเนี่ยขอคำเล็ก
เนี่ย ไม่ไม่ไม่เธอ
ล้อล้อ
เธออย่าทรยศไข่ แล้วเสร็จแล้วเธอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ป้ามันคำใหญ่มากนะ
แกต้องอันนี้ on top
ไอ้ไม่ชอบผักอ่ะอันนิดนึง
ไม่แกต้องกินกับนี้ด้วย
อ่ะโอเคโอเคชิ้นเดียว
แล้วเสร็จแล้วแก standby
แอร์ love น้ำพริกหนุ่มขนาดไหน
love มาก
แก standby ข้าวเหนียวไว้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว standby
สตบสตบ
สตบคือ
standby
สตบแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
ป้ามัน
ตบข้าวเหนียว
กระเป๋ากระเป๋า ตั้งแต่คำแรกเลยนะ
อร่อยมาก
ป้างงไหมคะทำไมต้องกรีด
รู้ไม่งงไม่งง ฉันเจอนางตั้งแต่เด็กแล้ว
เป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่แกอันนี้ไม่เท่าไหร่นะอ่ะล้างปากด้วยอันนี้
ซอยมาก
ป้าป้าบอป้า
มันคือแบบไม่มันไงแก
อืมป้าแค่ไข่อ่ะทุกคนแค่ไข่แค่ไข่จริงๆอย่าทรยศไข่แก
อย่าทะโรยไข่แล้วก็ล้างปากไป
อืม
ของโปรดโปรด
แก
I love oh my god ทอดน้ำพริกหนุ่มอร่อยมาก โอ้ย อร่อยอ่ะ
เมื่อกี้คำว่านี่คือด่าน้ำพริกหนุ่มหรือด่าฉัน
ไม่อร่อยมาก ไม่น้ำพริกหนุ่ม
นี่แต่ แกแกต้องพลาดอันนี้ไม่ได้อันนี้คือหมูทอดนะ
โอเค
แล้วแกต้องเอาแกทำเหมือนฉันควักอันนี้
โอเค ต้องมือด้วยนะต้องมืออย่างนี้เลยเหรอ
นี่ ใช่ควักมืออย่างนี้
ควัก
แล้วแกก็ตบตบด้วยผักของแกแกจะกินผักอะไรก็เรื่องของแกละ
เอาผักอันนี้ ผักอันนี้นิดนึง มันก็ต้องมีข้าวเหนียวด้วย บุญบาปเนาะ เนี่ยขอบคุณชีวิตเนี่ยได้มากินอะไรแบบเนี้ย
เก็บไว้ให้ลูกชายดูด้วยนะเนี้ย
อืม อร่อยเป็นบ้าอืมข้าวเหนียว
เข้าใจเลย
ข้าวเหนียวทุกคนหมดแล้ว
เธอดูนี้เธอกินตรงนี้เธอกินตรงนี้
อืม อืมกรอบๆนะ
โอเคแล้วเธอเนี่ย อ่ะมาดิฉันจะอ่ะเธอคำนี้ฉันจะให้หลานฉันอ่ะ
อืม
เอาไก่เอาไก่เอาไก่มาฉันจะให้หลานฉันคำนี้
โอเค
ป้าเขาอวยพรผ่านไก่มาละ
ขอให้หลานฉันสุขภาพแข็งแรงแล้วก็แบบว่าร่างกายอุดมสมบูรณ์หล่อ
เข้าวงการไหม
รวย
พอรวยปังปังปังนะ
กินของยายตือยังไงก็รวย
อ้า
อ้าวแม่มากิน เอากระเป๋ามาเร็ว
เอ้ยแม่
คือเข้าใจยัง แล้วแก อันนี้ยังไม่จบแกดูนี้
อืม
เอาแกอย่างนี้
ป้าไม่รู้จะพูดอะไรไม่อยากสัมภาษณ์ป้าแล้วว่ะ
อยากกินอย่างเดียว
อร่อยมากอืม ไม่อร่อยมาก ทำไงดีอ่ะ
ก็กิน
มา
อันนี้
ทำยังไงป้าสอนหนูหน่อย
กวาด กวาด
อันนี้เขาเรียกน้ำพริกอร่อยอ่ะ
พริกตาแดงหมูยอเราต้องใส่แป้งด้วยนะมันถึงจะอร่อยมันถ้าเป็นเนื้อเนื้อล้วนๆไม่อร่อยมันจะแข็ง
อืม
แต่ต้องใส่แป้งมีแป้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หนูไม่ใส่ผักได้ไหม
แกต้องกินเชื่อฉัน นี่
เพื่อป้าแอร์ท
อร่อยมากป้าอร่อยมากอ่ะป้าเก่งมากเลยรู้ป่ะ
ผู้ชายพูดอย่างนี้เสมอ ว่าป้าอร่อยไหม
ป้าก็ป้าอร่อยมาก
ผู้ชายพูดตลอดเบื่อ
ตายแล้ว
แต่แกอันนี้คือพีคเอก
ป้าทำถึงมาก
มันเบสิกง่ายๆ ไง
I don't know what to say anymore man <laughs> so good อ่ะ
มันเป็น simple food
Simple food comfort food home food แบบ อาหารพื้นบ้านง่ายๆที่แบบ
ดีอ่ะ
โดน อืม
อ่ะแต่นี่ไม่แต่อยู่กินนี่กันอยู่ปลานี่นะนี่ปลามาจากแม่กลองอยู่แกะเจ็บปลาจับปลาไว้อย่างนี้กินปลาที่ถูกต้องต้องกินอย่างนี้
เอาหัวออก
ไม่ใช่ค่ะเอาหัวแล้วเอาเนื้อวาง
แล้วกินแต่หัว
เย็ด นี่ใส่เข้าไป
เปิดไทม์หรือเปล่า
First time
นี่นะเขากินหัวปลาทูก่อนเวลากินปลาทูที่ถูกต้องกินหัวแล้วก็เข้าทั้งปาก เอาอย่างนี้เลยก็ได้
เอาแล้วเอา ซูชิ
อุ้ยตายละ
แล้วหนึ่งสองสาม
ลูก อร่อยไหมลูก
ทำไมอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
ไม่อร่อยเนาะ เอางี้กินทุกวันไม่เบื่อฉันอะ
ทุกอย่างบนโต๊ะเนี้ยเป็นอาหารโปรดแอร์
ใช่ไหม
my favorite เลยไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มไข่น้ำพริกแคบหมู
มันง่าย
ของโปรดแอร์แอร์กินได้ทุกวันไก่ทอดอย่างเงี้ยปลาทูอย่างเงี้ย
มันกินได้ทุกวันจริงๆพี่กินยังไงก็ได้พี่อยู่ว่างๆกินเฉยๆก็กินเล่น
ขายดีขนาดนี้ป้าอยากไปเปิดต่อที่อื่น
อืมป้าขายแฟรนไชส์ให้หนูปะ
ไม่ เปิดสาขาเดียวพอ
เอาสาขาไหมหนูหุ้นด้วย
ไม่
<laughs> ไม่ยอมแล้วใช่ไหม
ไม่คือเราอยากจะมีสาขาเดียวเพราะว่า
ความขลังเหรอ
มันแบบอยู่ตรงนี้มันใกล้บ้านแล้วก็เราก็คุมคุณภาพได
ค่ะ
้
ป้ามาดูทุกวันไหมคะ
เกือบทุกวัน
อืมเรามีความสุขอะเนาะแล้วก็เห็นคนเขา
อืม
enjoy กับ eating เนาะเขาจะป้าต้องไปยืนสอนเขาไหมแต่ละโต๊ะเนี่ยว่ากินยังไงเนี่ย
เขาทุกทุกคนก็อยากจะให้ไปหั่นไข่
หันให้
แล้วเทหยอดน้ำปลาหยอดจน
น่ารักเนาะ
หยอดจนสปอนเซอร์เข้าอ่ะ
คือป้าไม่กะทำรวยทำแค่สนองนี้ตัวเอง
ก็ ทำเพื่อให้เราได้กิน
คือหิว
แกแต่ข้าวนะข้าวสารฉันก็ซื้อตรงนี้ในซอยนะ
อ๋อก็คืออุดหนุนตรงนี้หมดเลย
น้ำแข็งก็ซื้อแถวนี้น้ำก็ซื้อตรงนี้ผักฉันก็ซื้อหน้าบ้านฉันตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืมก็ทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย
ตรงนี้หมดลานจอดรถก็จอดตรงนี้ใช่ป่ะทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
happy
จอดรถสี่สิบบาทจอดได้ทั้งคืน
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็แถวเนี้ยโรงอาหารตรงเนี้ยร้านอาหารข้างบ้านฉันเนี่ยติดร้านเนี่ยฉันก็ให้เป็นโรงอาหารพนักงานไป
อืม พนักงานเยอะไหมคะ
ก็ประมาณสิบสิบกว่าคน
ไงบ้างดีแล้วมันรู้สึก homey แล้วมันแบบอาหารราคาแบบเนี้ยยังไงก็ขายได้แล้วก็คน enjoy แล้วทุกคนยังไงก็มีความสุขกินออกไปก็มีความสุขเพราะหนึ่งอร่อย
กินง่าย
คุ้มค่าเงินไม่แพงทุกคน afford ได้อะมันมันเลิศจังเลยอะ happy จังเลยป้าเร็วอีกสาขาหนึ่งแถวบ้านหนูได้ไหม หนูได้เดินปากซอยไปดูได้ไหมหนู happy มากเลยอะ
หรอ
จริง หนูเป็นคนนะขอบคุณชีวิตเลยนะว่าได้มาได้มาเวลาได้กินอะไรอร่อยอะจะแบบขอบคุณพระเจ้าฉันได้มีชีวิตอยู่เพื่อกินอะไรอร่อยๆใช่มันคือแบบ
มีความสุขถูก เราเราควรจะต้องกินของอร่อยคือไม่อร่อยอย่าเอาลงท้อง
อร่อย ถูกต้องไม่ต้องแพงไม่ต้องอะไรนี่แหละนี่คืออาหารที่มันนำความสุขให้ให้แอร์จริงๆนะไม่ต้องไม่ใช่แบบของทงของแพงตรงสเต็กก็ชอบโอมาไข่เสกก็ชอบแต่เนี้ยมันกินได้ทุกวันแล้วมันอร่อยทุกครั้งมันไม่มีทางพลาด
ต้องพาคุณสามาแล้วนะ
คุณสาตายแน่นอนฉันบอกใครร้านนี้ทุกคนตายโอเคเลยวันนี้ขอบคุณป้าตือมากเลยขอบคุณป้ารักป้ามากเลยอะ
ขอบคุณมาก แก ดูสิในที่สุดฉันกินให้หลานเยอะ
น้ำตาไหล เออวันนี้เมื่อกี้อวยพรหลานไปแล้วด้วย
ๆใช่ไหม
อ่า
แอร์บอกว่าตั้งแต่ถ่ายรายการมาเทปนี้คือ number one
number one
จริงหรือเปล่า
yes
Oh my god
yes
no thank you
รักชอบมากเพราะมันอาหารที่เราชอบที่สุดเออ
ก็เลยเดี๋ยวเทปต่อๆไปก็คือจะมาแต่ร้านนี้แล้ว
ขอบคุณ คือเอางี้ตั้งแต่นี้ไปแขกรับเชิญจะมานั่งกินรายการจิ๊นทอดป้าตือกับแอริน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปได้เลยใช่
เป็นสปอนเซอร์หลักเลยซื้อทุกเทป
เออเอาสิหนูมานะหนูมาทุกเทปนะ
แกหิวเงินนะ
<laughs> ไม่ไม่เอาหนูมากินหนูอยากกินเออหนูหนูหนูไม่หิวเงินหนูหิว
เอาเหรอ
<laughs>
แต่มันอร่อยใช่ไหม
อร่อยจริงอร่อยจริงๆอันนี้ไม่พูดโกหกเลยมาได้ได้ค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เนาะ
subscribe ช่อง We Do Channel ให้ด้วยนะคะจะพามากินอะไรอร่อยอร่อยแบบนี้อีกนะคะเทปหน้าเจอกันค่ะกับมิสจะกินไกด์ค่ะ
เขามีดราม่าว่าไข่ต้มป้าตือแพงพี่แอรินไว้ไงถึงคุณภาพ
เท่าไหร่นะคะกี่บาทกี่บาท ขอโทษนะร้อยหนึ่งฉันก็จ่ายถ้าอย่างนี้สิบบาทได้สองฟองเธอไอ้คนที่ด่ามากินหรือยังฉันบอกให้ฟองละร้อยฉันก็ซื้ออร่อยมากมากินก่อนก่อนจะด่าเธอมาลองก่อนแล้วค่อยว่าเขาถ้าไม่อร่อยเขาไม่ว่า <laughs> ปลาทู มากินก่อน
สองตัวยี่ห้าชาวเน็ตบอกแพงแต่มาจากแม่กลองนะจ๊ะ
สอง แพะ มาจากแม่กลองมากินก่อนมากินก่อนกินแค่หัวแบบเมื่อกี้เลยฉันท้า ส่งมาให้ดูด้วยแล้วค่อยมาว่าเขา